สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุน ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรือดำน้ำลำแรกของไทยนะครับ เอส ยี่สิบหก ที ที่มีปัญหามาอย่างยาวนานเกี่ยวกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ที่ไทยต้องการเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู จากเยอรมันนะครับ แต่ว่าจีนไม่สามารถที่จะหา มาใส่ในเรือดำน้ำลำแรกของไทยได้นะครับ และจีนก็ได้ ข้อเสนอ ใช้เครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่จีนพัฒนาวิจัยแล้วก็สร้างขึ้นมาเองนะครับนำมาติดตั้งในเรือดำน้ำลำแรกของไทย แล้วก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงนะครับ ที่ทางกองทัพเรือจะได้เรือดำน้ำที่ใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ซึ่งเรือดำน้ำรุ่น เอส ยี่สิบหก เป็นรุ่นส่งออกของจีนนะครับ ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อจำหน่ายให้แก่มิตรประเทศของจีนนะครับ ซึ่งกองทัพเรือไทยก็ซื้อเรือดำน้ำรุ่นนี้ เป็นรุ่น เอส ยี่สิบหก ที นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเฉพาะของกองทัพเรือไทย แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ครับก็มีข่าวว่า ทางจีนได้เสนอขายเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ให้กับกองทัพเรืออินโดนีเซีย ตามที่ได้มีการเสนอข่าวจากต่างประเทศนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ที่ว่าบริษัท ซี เอส เอส ซี ที่เป็นบริษัทผลิต แล้วก็สร้างเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือไทยนะครับ ได้มีการเสนอขายเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ให้กับกองทัพเรืออินโดนีเซียนะครับ และสามารถที่จะติดตั้งเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู จากเยอรมันได้ ทางด้านบริษัท ซี เอส โอ ซี ได้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นส่งออก สำหรับ ขายไปยังต่างประเทศนะครับ จะติดตั้งเครื่องยนต์ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ ที่ผลิตจากประเทศจีนขึ้นเอง แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งจากกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับ แล้วก็จากต่างประเทศสำหรับกองทัพเรือไทยนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับสำหรับโครงการเรือดำน้ำลำแรก นั่นก็คือเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ที่จะติดตั้งเครื่องยนต์ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ใช้เวลาศึกษาอย่างรอบด้านเป็นเวลานาน ซึ่งขณะนี้ก็รอเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับ เพื่อพิจารณาอนุมัติ อีกทั้งผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ ก็ยืนยันอย่างหนักแน่น แล้วก็ขอให้เรื่องนี้จบลงโดยไว ส่วนข่าวในประเทศเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่รับการเปิดประเด็นดราม่าต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องเพียงแค่ความคิดเห็นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด สรุปก็คือว่าเรือดำน้ำ ของกองทัพเรือไทย นั่นก็คือ เอส ยี่สิบหก ที จะติดตั้งเครื่องยนต์ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการชดเชยจากจีนนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น มีการรับประกันเป็นมูลค่า สองร้อย ล้านบาท เช่นการรับประกันอะไหล่ การให้ตอร์ปิโดฝึก แล้วก็ยังมีการรับประกันความเสียหายเครื่องยนต์จากจีน จาก สอง ปีเป็น แปด ปีนะครับ ขยายระยะเวลาการอบรมเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคสำหรับเครื่องยนต์ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งจีนเป็นคนพัฒนา ซึ่งทางจีนก็เป็นผู้พัฒนาเครื่องยนต์รุ่นนี้มาใช้ในเรือผิวน้ำอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ อย่างเช่นในกองทัพเรือไทยก็มีเครื่องยนต์รุ่นนี้ ใช้อยู่ในเรือหลวงช้างนะครับถึง หก เครื่อง ซึ่งเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ก็จะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ โดยโครงการเรือดำน้ำลำแรกของไทยนะครับที่สั่งต่อมาจากจีน นั่นก็คือเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ได้ลงนามโครงการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งข้อตกลงระหว่างรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน การจ่ายเงินมีทั้งหมด สิบแปด งวดนะครับ ซึ่งได้จ่ายไปแล้ว สิบ งวด หรือว่าคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แล้วก็ยังคงค้างจ่ายอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าคิดเป็นจำนวนเงิน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งมูลค่าของเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันการสร้างเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือเสร็จสิ้นไปแล้ว มากกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยืนยันว่าเรือดำน้ำก็มีความจำเป็นเพื่อรักษาอธิปไตยทางทะเล แล้วก็ปกป้องทรัพยากรทางทะเลที่มีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาท รวมถึงเส้นทางคมนาคมทางทะเล หลังจากที่ทางกองทัพเรือนะครับได้ร้องขอให้ผู้มีอำนาจในการแก้ไขเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำ ที่มีด้วยกันสองประเด็นนะครับ ก็คือกองทัพเรือขอแก้ไขข้อตกลงปัญหา โดยการเปลี่ยนแปลงเรือ ขอแก้ไขข้อตกลงปัญหา โดยการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้าจากรุ่น เอ็ม ที ยู สามเก้าหก นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ของจีนนะครับ แล้วก็ขอขยายระยะเวลาการส่งมอบเรือดำน้ำตามโครงการออกไปอีก หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด วันนะครับ แล้วก็หากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ขอให้มอบอำนาจให้กับทางกองทัพเรือสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็ได้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารเรือไปลงนามในการแก้ไขข้อตกลง ส่วนความเป็นห่วงเรื่องของสัญญาที่เสียเปรียบนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ โดยทางกองทัพเรือนะครับก็ทำสัญญาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางจีนก็ส่งหนังสือแจ้งว่าจีนไม่สามารถจัดหาเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนกำเนิดไฟฟ้าแบบ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก มาติดตั้งในเรือดำน้ำตามสัญญาที่ทำไว้กับฝ่ายไทยได้นะครับ ซึ่งในการเซ็นสัญญากับจีนระบุแค่เพียงรหัสเครื่องยนต์ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเครื่องยนต์ต้องซื้อจากเยอรมันนะครับ เราต้องการแค่เครื่องยนต์รหัสนี้ แต่ว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อี ยู ก็ได้ปรับปรุงนโยบายแล้วก็ sanction จีนเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จีนแจ้งไทยนะครับว่าเกิดปัญหาการใช้เครื่องยนต์เยอรมันไม่ได้นะครับ จีนก็ขอใช้เครื่อง ซี เอช ดี หกสองศูนย์ แทนนะครับ ซึ่งเราพยายามแก้ปัญหามาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งปัจจุบัน ส่วนจีนรู้ก่อนหรือไม่ก่อนขายให้ไทย หรือว่าเขาหลอกเราหรือเปล่า หรือว่าเราเต็มใจให้หลอก ซึ่งทางจีนก็แจ้งว่าจีนก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ ทางกองทัพเรือก็พยายามแก้ไขปัญหา เราก็บอกว่าเรากับเยอรมันมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เราก็ไปขอซื้อเครื่องยนต์จากเยอรมันนะครับ แล้วก็จะจ้างจีนติด เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าทางเยอรมันไม่ยอมนะครับ ซึ่งรัฐบาลพยายามคุยแต่ว่าเยอรมนีมีนโยบายกีดกันการขยายความสามารถของจีน ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ที่โดนปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู จากเยอรมันนะครับ กองทัพเรือปากีสถานก็โดนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกทางกองทัพเรือก็พยายามไปศึกษาไปตรวจสอบไปดูแล้วก็สุดท้ายถึงขั้นส่งทีมงานกว่า ยี่สิบสาม นายนะครับไปร่วมทดสอบเครื่องเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะครับที่ประเทศจีนไปดูว่าเครื่องที่จีนเสนอมามันใช้ได้หรือไม่ และเครื่องยนต์ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ ซึ่งคุณภาพหรือว่าคุณสมบัติเท่ากับเครื่องยนต์ที่เขาเคยเสนอมาหรือไม่ หรือว่าเท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ผลการทดสอบในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกทีมของไทยทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับก็ได้ทำรายงานมาว่าเครื่องยนต์มีขีดสมรรถนะเทียบเท่าแล้วก็เป็นไปตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ในสัญญาอย่างเช่น การสั่นหรือว่าเสียง ความร้อนไม่เกินที่กำหนดไว้แล้วก็เป็นไปตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ในสัญญาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับซึ่งเครื่องนี้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับตามที่เคยทำสัญญาไว้ ก่อนที่จะตกลงซื้อนะครับนอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังได้ทำการทดสอบเครื่องยนต์ในบางรายการซ้ำนะครับเพื่อให้มั่นใจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจีนก็บอกไว้ว่าถ้าหากว่าทางเราจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ที่จีนเสนอมันก็ต้องขยายระยะเวลาออกไปอีก หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด วันนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ขอผลิตเครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบ วันนะครับส่วนวันที่เหลือเป็นวันที่เป็นไปตามกำหนดเดิม ซึ่งทางกองทัพเรือในฐานะผู้ซื้อเห็นว่าเราได้เรือช้าไปจึงเจรจาต่อรองให้จีนหาอุปกรณ์มาชดเชยจากความเสียหายนะครับโดยทางจีนก็ได้เพิ่มในส่วนของการรับประกันเป็นมูลค่า สองร้อย ล้านบาทนะครับ อย่างเช่นการรับประกันอะไหล่การให้ตอร์ปิโดฝึกแล้วก็การรับประกันความเสียหายจากเครื่องยนต์ของจีนนะครับจาก สอง ปีเป็น แปด ปี ขยายระยะเวลาการอบรมเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคนะครับดังนั้นเครื่องยนต์เป็นเครื่องใหม่ที่ไปทดสอบมาในรุ่น ซี เอช ดี หกสองศูนย์ เป็นเครื่องยนต์ของจีนนะครับซึ่งเครื่องยนต์รุ่นนี้มีใช้ในเรือผิวน้ำอย่างแพร่หลาย ของไทยก็มีใช้ในเรือหลวงช้างถึงหกเครื่องนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ซึ่งทางกองทัพเรือนะครับก็จะพิจารณาอย่างมืออาชีพแล้วก็รอบคอบเพราะว่าทางกองทัพเรือจะต้องใช้เรือดำน้ำรุ่นนี้อยู่กับกองทัพเรืออีกหลายสิบปีนะครับและผู้ใช้งานลงไปปฏิบัติงานในเรือลำนี้จะต้องปลอดภัยนะครับซึ่งวันที่ห้ากรกฎาคมนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ได้ทำหนังสือเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อขอแก้ไขข้อตกลงในการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากจีนนะครับจากรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น เอ็ม ที ยู สามเก้าหก เป็นรุ่น ซี เอช ดี หกสองศูนย์ นะครับพร้อมกับขอขยายระยะเวลาการส่งมอบเรือดำน้ำออกไปอีก หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด วันนะครับจากเดิมระยะเวลาส่งมอบครบกำหนดคือวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีพศสองพั ห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งเสนอว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆหลังจากนี้ขอมอบอำนาจให้กับทางกองทัพเรือสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แล้วก็มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารเรือลงนามในการแก้ไขข้อตกลงนะครับ ส่วนการผลิตของจีนนะครับเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจเมื่อเสร็จแต่ละงวดงานนะครับแล้วก็เราก็จะจ่ายเงินตามงวดงานคาดว่าเรือดำน้ำจะมาถึงไทยประมาณเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าทางกองทัพเรือ จะได้เรือดำน้ำที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับที่ผลิตมาจากประเทศจีนนำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าในอนาคตนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมขอบคุณมาก